สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์เสือตาบคนดงครับ
ผมอาจารย์เสียงเปือครับ
สวัสดีครับเราสองคนจากทีมงานสหายบ้านนอกครับวันนี้เราจะมาทำการงมกุ้งมังกรครับวันนี้ผมรับรองว่าท่านผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนฉีกทุกวงการแหกทุกสถานที่เกี่ยวกับการจับกุ้งมังกรครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันเลยครับว่าพวกเราจะพาท่านผู้ชมงมกุ้งมังกรแบบไหนตามมาเลย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม อาจารย์เสือตาบคนดงกับอาจารย์เซียงปือครับเราสองคนทีมงานคู่หูดูโอเสือตาบเซียงปือครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ จุดที่กุ้งมังกรมันอยู่นะครับก็คือตอนนี้อาจารย์เซียงปือนี่เขาเคยมางมกุ้งมังกรนะครับดูจะสาธิตให้ดูวิธีการมองกุ้งมังกรแบบคร่าวๆครับอาจารย์โชว์หน่อย
อู้
เป็นไง นี่ครับท่านผู้ชมครับขนาดเริ่มแรกครับนี่ครับเดี๋ยวลุ้นกันว่าเจอกุ้งหรือเปล่า
อู้อู้
อู้เป็นไงเจอไหม
ลุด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 
ฮะ
ลุดลุด
มุดหากุ้งมังกรครับอันนี้มีไซส์โลครับไซส์โลนี่คอยดูครับไซส์โลแน่นอนไซส์โลแน่นอน
ใส่โลใส่โล
เอาละครับท่านผู้ชมรอลุ้นกันรอลุ้นกัน นี่ผมก็ตื่นเต้นตอนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับตอนนี้
อู้
เป็นไงครับอาจารย์
อ๋อบอกไว้
ว้า เจอหอยครับแต่กุ้งยังไม่เจอ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังเจอกุ้งมังกรครับ เป็นไงครับอาจารย์เจอกุ้งไหม
โอ้ ยมันสิคือบอกกุ้งมังกรเจ้าไข่
ฮะ
ประสบการณ์หากุ้งไข่เจ็ดปี ดำไปบุกว่ามังกรนึกกลัวกว่าในกุ้งไฟนี่
ไป
ไปว่าหากุ้งไฟดีกว่า
ยังไงอะเอ้า
โอ้ ยบ่เดียวกุ้งไฟหรอกกินน้ำเดียวสร้างมาสอนไป
มันใช่หรือเปล่า
โอ้ยบ่คือหรอก
โอ้มาก็ไปสิครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ทำการงมกุ้งมังกรมาเป็นเวลาสองชั่วโมงเต็มครับภาพที่เห็นก็เป็นแบบนี้แหละครับ
บ่ได้หยังจักอย่างครับพี่น้องนี่นะครับ
อ่า
ส่วนนี้ก็ครับใส่ด่างมันมันสีเหลืองแดง โอ้ยสูตรเด็ดมาหากุ้งมัน
เปลี่ยนจากกุ้งมังกรเป็นกุ้งหอยครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นกุ้งเหมือนกันเดี๋ยวตามมาดูครับวิธีการหากุ้งฝอยหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับตามมาเลย
เอาได้พี่น้องเอ้ยครับไอ้กุ้งกุ้งไปก้อย
เราใส่แว่นมาทำไมเนี่ย ฮะ ตามมานะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นวิธีการหากินแบบชาวบ้านนะครับการหากุ้งครับไอ้ตัวนี้เราก็ใช้เป็นผ้าเขียวนะครับผ้าเขียวตะข่ายลักษณะคล้ายๆมุ้งครับแล้วก็มาเย็บเป็นถุงครับวิธีการลากครับก็ใช้มือ ทางด้านล่างนะครับจับขึงไว้กับประมาณติดกับพื้นนะครับมือบนก็ ยกขึ้นไว้ครับเขตนี้เป็นไงกุ้งกุ้งฝอยเยอะไหม
โอ้ยก็บ่จักเด้ บ่จักแล้ว
เดี๋ยวประมาณประมาณอีกสักประมาณ ยี่สิบเมตรครับเดี๋ยวเราจะทำการยกกุ้งให้ดูนะครับว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับอาจารย์ขึ้นมาอาจารย์อาจารย์ขึ้นมาอีกแล้วครับ อันนี้เป็นมันมันเป็นเป็นกุ้งพันพันอะไรครับอาจารย์
โอ้ยกูไว้พันพื้นบาทเลย
โอ้เดี๋ยวมาดูครั้งที่หนึ่งครับว่าเราจะได้เยอะหรือเปล่าอ่านะครับท่านผู้ชมครับมาติดตามดูด้วยกันครับ อ่านะครับ
ก้อยซิ
อันนี้เราก็ดึงมาประมาณอ่าเป็น ระยะทางประมาณกี่เมตรนะครับอาจารย์สิบเมตรถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเปิดแว่นก่อนนะฮะ อ่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทีแรก เอาละครับท่านผู้ชมครับน่าจะมีลุ้นอยู่ครับ น่าจะมีลุ้นน่าจะมีลุ้น โอ้โห
โอ้ยมีแต่ปู
ท่านผู้ชมครับ
ได้บ่นี่พอได้อยู่
ปูเตะกันอยู่
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
โอ้บาทแรกครับพี่น้องบาทแรกบาทแรก
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
จูบาทจู
โอ้โหอาจารย์มันกินดิบได้เหรอเนี่ย
น้ำของเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับนอกจากที่เราจะได้กุ้งฝอยตัวเป็นๆแล้วอันนี้ก็ได้ปลาครับเป็นปลากระจกนะครับเป็นปลากระจก
ปลา
ปลาขับขวาง
ปลานะฮะ
ปลาขับขวาง
อ๋อปลากระป๋องครับปลากระป๋องครับอันนี้เป็นถ้าภาคกลางบ้านผมก็จะเรียกว่าเป็นปลากระจกครับ
เอาเอาถัง เอาถังตักกวดไปเลย
อ่าเอาละครับอันนี้คือรอบแรก
นี่เดี๋ยวเทใส่เลยเอาเทเอา
อ่ะรอบแรกนะครับที่เรามาเอากุ้งกันเอ้าอาจารย์เอาใส่ไว้ก่อนเนาะ
จับบ่
โอเคครับท่านผู้ชม
โอ้บาทแรกครับพี่น้อง
อ่าครั้งที่หนึ่งครับ
ยางมาถึงสิบเก้าบ่นั่น
อ่าต่อไปก็ฝากฝากตากล้องก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการซ่อนกันต่อไปนะฮะ
ไปไปเข้า
น้องเนี่ยเจ้าเจ้าบอกว่าจำเจ้าบอกว่า
อาจารย์ครับเขตเขตนี้เขาเรียกว่าพื้นที่อะไรฮะ
ก็เป็นมันก็ มันก็เป็นเออ สระสระของหลวงที่ไว้ให้ได้ซ่อนกิน ให้เออชาวบ้านได้ใส่ เออใส่บังจันบังลัน
โอ้ เอ่อทีมงานซับไตเติลด้วยนะครับตั้งจันบ้างรันคืออะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามดูใต้ใต้คลิปนะฮะ บ้างจัดบ้างรันโอเคฮะ อาจารย์
เนี่ย
มาส่อนกุ้งเนี่ยผมถามจริงๆเถอะอาจารย์เป็นแฟนคลับใครเนี่ยระหว่างลุงพลกับลุงตู่เนี่ยฮะ
โอ้ยมันเป็นแฟนขับแฟนผู้ใดดอกว่าได้สร้างประโยชน์พะเยายังดอก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
เฮ้ยกับลุงพลแถวบ้านเขาลุงตู่แถวบ้านข่อยกันเลี้ยงงัวบ่ได้มันหนึ่งขอย่างให้กินจักเที่ยเลย ยังไฟบ่ปุก
เอาละครับท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าตอนนี้เราเจอตัวอะไรครับคิดว่าน่าจะเป็นกุ้งมังกรตอนที่เราตามหาตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่า ผมว่าน่าจะโดนแล้วฮะตอนนี้น่าจะโดนแล้วฮะ เดี๋ยวเราต้องไปถึงจุดที่สามารถยกขึ้นได้นะครับเพราะตอนนี้น้ำลึกมากนะครับตอนนี้ เราไม่สามารถเดินในน้ำได้ผมใช้กำลังขาในการดีดนะครับแล้วก็เครื่องที่เอ้าเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมผมคิดว่าน่าจะสองตัวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่เราทำการเอ่อมาหากุ้งนะครับกุ้งมังกร เดี๋ยวต่อไปท่านผู้ชมจะได้พบกับพวกเราในโฉมใหม่รูปแบบใหม่ครับกับการหากินแล้วก็อยู่กินบนแพครับเดี๋ยวคนไหนที่ติดตามทีมงานสหายบ้านนอกนะครับเดี๋ยวคอยดูคลิปต่อไปครับว่าเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาหาอยู่หากินแบบวิถีบ้านนอกของ เอ่ออีสานบ้านเราถูกต้องไหมครับอาจารย์ ถูกต้องแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมีการ มาทำแพนะครับทำแพแล้วก็มาอยู่กินที่นี่แล้วก็ ลองดูซิว่า ในการอยู่กินคืนหนึ่งกับ ทีมงานสหายบ้านนอกในการหากินแบบทำแพนะครับ แบบค่ำคืน ว่าเราจะอยู่กันได้หรือไม่นะครับ
ดัง
เดี๋ยวติดตามชมใน
เออ
อี พี ต่อไปนะฮะตอนนี้ผมรู้สึกว่าโดนน่าจะเป็นตัวกุ้งมังกรนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม คอยดูกันครับว่ากุ้งมังกรที่หนองเซียงปือนี่ ว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนครับ อาจารย์อาจารย์รู้สึกว่ามันชนเปล่า
โอ้ยแต่ว่ามันคืออะไรเงี้ยขึ้นแล้วนี่เนี่ย
ฮะ
นี่เนี่ยนี่
จริงๆผมผมว่าผมสัมผัสได้นะว่ามันชนอากาศอะไรเนี่ย สัมผัสได้จริงๆ
ผมว่ามันไม่คือตั้งแต่ มันทรงไม่คือตั้งแต่มา บางแดงนะ
บางเนี่ยเอาลองดูครับ
ไป
นั่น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  คือคือ คือดิ้นทำไมมันดิ้นวะ
นี่บ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันกันนะ
อุ้ย
ห่วย
อุ้ย
ได้เฮ็ดเราสิมไปได้น้ำนั่นกัน ใส่ล่ะเปิดเราไปฝา
โอ้ยเดี๋ยวนี้ตอนเนี้ย
ฝามันเปิดบ่
บัว
ห่วย
ใครเอามาทิ้งไว้เนี่ย
ไปไปไป
ไปไปครับครับครับ
กุ้งบ่ได้ก็เอาซ้ำนี่พอละมื้อนี้
ฮะ
กินห่วงเขาเนี่ย
พ่อหรือบอกอาจารย์
พอละไปขึ้นเลยครับตอนนี้ไม่ได้หรอกเว้ยประมาณนั้นแหละ
ฮะ โอ้ยครับพี่น้องครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ อี พี นี้ผมอาจารย์สตาบคนดงแล้วก็อาจารย์เซียงปือครับสองคนคู่หูดูโอจากทีมงานสหายบ้านนอกครับช่องยูทูบของเราก็ ถือว่าวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จครับนอกจาก ที่เรามาค่ำแล้วนะครับก็ความหมายของเราคือมาหากุ้งมังกรครับแต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ กุ้งมังกรกลายเป็นอะไรนะ
ไม่ได้แก้ในตอนนี้นะ
<laughs> พ่อได้แก้ถอนนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็ขอปิดการถ่ายทำมาเพียงเท่านี้ครับก็ฝากทีมงานของพวกเรานะครับช่องสหายบ้านนอกครับขออย่างน้อยก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ติดตามแล้วก็เป็นแรงใจเป็นแรงเชียร์นะครับช่วยผลักดันพวกเราด้วยนะครับช่องทีมงานสหายบ้านนอกครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
เออคือสู่ธรรมชาติเด้อไปชีวิต ปล่อยปลาปล่อยกุ้งนะเด็กๆหลาย
เบื้องหลังการถ่ายทำครับท่านผู้ชม
เด็กๆสามตัวเลยงวดนี้นะ เด้อคือสู่ธรรมชาติเด้อ
ได้เลขอะไรครับอาจารย์
โอ้ยกระจายไปเดี๋ยวไปขอใครวันนี้หนึ่งก่อน